ชาบูสายพานคนละหม้อ เอ้า ห้าบาทเองเหรอ จริงดิ ไม่ใช่ อ่านดีๆ มันเริ่มต้นที่ ห้า บาทต่างหาก อ่ะ งั้นก็ลองดูคร่าวๆ ว่ามันน่ากินไหม แล้วมีอะไรให้กินบ้าง แหม อยากรู้แล้วละสิว่าร้านไหน อ่ะ เดี๋ยว Patty September พาไป ตามมาเลย คลิปนี้สนับสนุนโดย พาเทีย Luxury Doll ดีไซน์และจัดจำหน่ายชุดตุ๊กตาบลายทุกชนิด ติดต่อและสอบถามได้ที่ Facebook Patty September เอาละค่ะไม่ต้องพูดเยอะ วันนี้แพทพามาที่ร้านชาบูสายพานคนละหม้อ จงหัวชาบูแอนด์บาร์บีคิวนั่นเอง ใครที่ชอบกินชาบูแบบส่วนตัวส่วนตัว ไม่อยากวุ่นวายกับใคร มาคนเดียวก็อร่อยได้ ต้องมาร้านนี้เลยค่ะ จงหัวชาบู ร้านนี้เพิ่งเปิดมาได้ปีกว่าเองนะคะทุกคน ใครที่ว่างๆมาได้ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึงตีห้าเลยค่ะ ร้านก็หาง่ายมากเลยนะคะ แค่เพื่อนๆเข้ามาในซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญประมาณ แปดร้อย เมตรเท่านั้น ร้านจะอยู่ด้านขวามือของคุณเลย แค่สังเกตว่ามีเลขห้าแปะอยู่ตรงกระจกตัวใหญ่ๆ นั่นหมายถึงว่าคุณมาถูกร้านแล้วค่ะ บรรยากาศภายในร้านก็ตกแต่งร้านแบบจีนเน้นๆเลยค่ะ ส่วนที่นั่งก็จะมีแบบที่นั่งเดี่ยวเป็นสายพานนะคะ แล้วก็ที่นั่งแยกเป็นโต๊ะถ้ามาหลายคน และสิ่งที่ต้องยกนิ้วให้เลยนะคะ ก็คือกลิ่นของร้านค่ะ บางร้านจะมีกลิ่นอับของอาหาร เพราะว่าบางทีแช่ไม่ถึงหรือความเย็นไม่พอ แต่ที่จงหัวชาบูไม่มีกลิ่นนั้นเลยค่ะ อับชื้นนี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีหายห่วง แพทประทับใจมากๆเลยกับจุดๆนี้ ต่อมาสิ่งที่ประทับใจก็คืออาหารค่ะ อาหารหรือว่าของสดที่เราเห็นอยู่ในคลิป ลองดูสิคะว่ามีความสะอาดขนาดไหน ของสดที่อยู่บนสายพาน เขาก็ไม่ลืมที่จะใส่น้ำแข็ง เพื่อทำความเย็นให้มันถึง ส่วนเนื้อหมู เนื้อวัว หรือพวกซีฟู้ด ทางร้านก็จะมีการแรปให้เป็นชุดๆ ทำให้เนื้อด้านในยังมีความชุ่มชื่นอยู่ ไม่แห้งจนเกินไป เพราะว่าบางส่วนจะอยู่ในตู้ บางส่วนจะอยู่บนสายพานค่ะ และตรงนี้ก็คือของสดที่ไว้บริการให้กับลูกค้าที่มาย่างแยกต่างหากสำหรับคนที่มาหลายท่าน ตรงนี้ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเวลาหยิบของจะได้เป็นการไม่รบกวนกับคนที่นั่งทานอยู่ตรงสายพาน เห็นหรือยังคะว่าร้านนี้เขามีของให้เลือกเยอะมากจริงๆ น่าทานทุกอย่างเลยค่ะ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมนะคะ จะหยิบอะไรไม้สีไหนถาดสีอะไร มีราคาอยู่ตรงหน้าโต๊ะ อย่าลืมสังเกตดูนะคะ ส่วนของน้ำซุปที่นี่มีให้เลือก เจ็ด ชนิดด้วยกันค่ะ มีซุปหม่าล่าเผ็ดชาลิ้น ซุปหม่าล่าเผ็ดไม่ชาลิ้น ซุปกระดูกหมู ซุปฟักทอง ซุปมะเขือเทศ ซุปไก่ชาบู ซุปน้ำดำญี่ปุ่น ถ้าเป็นหม้อเดียว สี่สิบห้า บาท สองช่อง เจ็ดสิบห้า บาท และหม่าล่าพิเศษ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ หม้อนี้จะเป็นหม่าล่าเผ็ดชาลิ้นสำหรับคนที่ทานเนื้อวัวด้วย แล้วก็ซุปกระดูกหมู และหม่าล่าตัวนี้เป็นหม่าล่าเผ็ดไม่ชาลิ้นค่ะสำหรับคนที่ทานหมู และอีกอันหนึ่งก็คือซุปฟักทองค่ะ มาต่อที่โซนน้ำจิ้มนะคะ เขาก็มีให้เลือกเยอะเลย จะปรุงเองก็ได้แบบที่ชอบ หรือจะให้ทางร้านเนี่ยปรุงในสูตรของทางร้านมาให้ที่โต๊ะเลยก็ได้นะคะ ส่วนเรื่องน้ำซุปนะคะ ถ้าใครชอบแบบแซ่บๆถึงเครื่องแล้วก็นัวๆเลยแล้วทานเนื้อด้วย แนะนำเป็นซุปหม่าล่าเผ็ดชาลิ้นค่ะ ถ้าแบบ light ๆเบาๆก็เป็นซุปกระดูกหมูได้ ส่วนใครที่ชอบใส่ healthy แนะนำลองเป็นซุปฟักทองค่ะ พอได้กลิ่นความหอมของฟักทอง แล้วก็ถ้าทานเป็นผักเนี่ย แนะนำเลยนะคะว่ามันเข้ากันสุดๆไปเลย และมาถึงหม้อของแพทแล้วค่ะ สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อและทานหมูอย่างแพท ต้องหม่าล่าเผ็ดไม่ชาลิ้นหม้อนี้ค่ะ บอกเลยนะคะว่าหอมมาก แถมรสชาติเนี่ยอร่อยกำลังดีไม่เผ็ดจนเกินไปถึงเครื่อง และยิ่งได้จิ้มกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านแล้วนะคะ มันเข้ากันมากเลยค่ะ หอมกับหอมไม่ตีกันแถมเข้ากันอีกต่างหากค่ะ เอาละค่ะ มาดูกันนะคะว่าแพทสั่งอะไรมาทานบ้าง เดี๋ยวเราเอามาลงหม้อพร้อมๆกันเลยค่ะ น้องคนนี้เป็นลูกชิ้นไส้ชีสนะคะ จะมีชีสไหลเยิ้ม ไม้ละ ยี่สิบบาท ไม้นี้เป็นลูกชิ้นปลาแผ่นค่ะ ไม้ละ สิบ บาท และตัวนี้ก็เป็นลูกชิ้นชีสเช่นกันนะคะ ไม้แดง ยี่สิบ บาท อันนี้จะเป็นก้ามปูค่ะ ไม้ละ ยี่สิบ บาทเช่นกัน อันนี้เป็นลูกชิ้นปลา ไม้ละ สิบ บาทนะคะ ต่อมาเป็นลูกชิ้นทอด ไม้ละ ยี่สิบ ค่ะ และอันนี้ของโปรด ลูกชิ้นปลาสามเหลี่ยม ยี่สิบ บาทเหมือนกันค่ะ มาค่ะ เรามาดูของสดอันต่อไปกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นกุ้งบดหรือว่ากุ้งปั่นนะคะ วางบนแตงกวา และตัวนี้หมูสไลด์ค่ะ และถัดไปนะคะ ก็จะเป็นไข่นกกระทา แล้วก็ผักกาดขาว ไข่นกกระทา สามฟอง สิบห้าบาทค่ะ ใส่ลงไปเลย ตัวนี้ผักกาดขาว ห้าบาทค่ะ และมาถึงตัวนี้ค่ะ แพทจะเรียกว่าเป็นลูกชิ้นกุ้งบดหรือกุ้งปั่นก็แล้วกันนะคะ น่าทานมาก แรปมาอย่างดี และเนี่ยถาดสีขาวราคา ห้าสิบบาทค่ะ และต่อไปหมูสไลด์นะคะ แรปมาอย่างดี ถาดนี้ สามสิบบาทค่ะ เดี๋ยวเราเอามาใส่ไปเลยนะคะ อืม น่าทานมาก และนี่ค่ะ พอเราใส่ลงไปทั้งหมดแล้ว คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ เพราะว่าแพทเป็นคนที่ชอบใส่ลงไปทีเดียว รอให้มันสุก แล้วก็ตักขึ้นมากินทีเดียวเลยค่ะ ขี้เกียจจิ้มจิ้มลวกลวก ชอบแบบนี้ค่ะ อืม และทานเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ ที่นี่มีบริการผลไม้ฟรี ต้องทานล้างปากด้วย และนี่ค่ะ ขาดไม่ได้เลยคือไอศครีม ต้องขึ้นไปตักชั้นบนเองนะคะ อร่อยมาก ขอสรุปแบบไม่อวยนะคะ ถ้ามี ห้า ดาว แพทให้ร้านนี้เต็ม ห้า ดาวเลยค่ะ ที่ต้องให้ก็เพราะว่า ร้านดี บริการดี พนักงานน่ารักมาก คุณภาพอาหารสุดยอด และรสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ เต็มเต็มเต็ม สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ทุกคนต้องมาลองเองนะคะ และดูจบแล้วอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ